ข้อโชคดีที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคนเลยที่ไม่กดข้ามโฆษณากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา แล้วก็สำหรับใครที่สนใจปรึกษาดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปนะคะ โอเค ไม่ได้เจอกันหลายวันเช่นเคย ช่วงนี้อาจจะหยุดบ่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้คิดว่าจะน่าจะต่อเนื่องแล้ว เพราะว่า อืม จะบอกว่าข่าวร้ายเนาะ เออ ไม่ ไม่พูดดีกว่า เออ เรื่องคุณพ่อเนาะ เฟิร์สเพิ่งแบบเคลียร์งานจบ อืม เป็นงานขาวดำ เออ ก็ถือว่าพูดไปแล้วแล้วกันเนาะ ทุกคนจะได้รู้นะคะ เพราะว่าหายไปประมาณเป็นอาทิตย์ได้มั้ง เอ้ย ตั้งแต่ ตั้งแต่ประมาณวันที่สามสิบเนาะ อืม นะคะ จนถึงวันนี้ จริงๆก็เสร็จ เสร็จงานประมาณสอง สามสี่วันแล้วแหละ แต่ว่าเฟิร์สก็พักด้วยอะไรด้วยนะคะ เพลียมากๆ อืม แล้วก็จัดการอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ โอเค เอ้า เนี่ย เห็นไหม ชวนคุยเพลินมาเปิด Oracle เฉยเลยทุกคน เบลอไปแล้ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ เอ่อ Card of Time กันก่อนนะคะ เลขที่เกี่ยวข้อง วันที่เกี่ยวข้อง หรือลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดอ่านพลังงานกัน อุ๊ย ก็คือจะบอกว่ามีเด็กนักเรียนนะคะ มาเล่นวอลเลย์บอลหน้าบ้าน อาจจะมีเสียงดังเข้าไปหน่อยนิดนึงนะคะ อ่า ราศีมีนค่ะ สิบสอง ราศีเมษ เลขหนึ่ง เลขสิบ เลขสอง แล้วก็ราศีมังกรเลขสิบ สิบสอง ว่ามา มาบ่อยนะ สิบสอง Card of Time Card Time of Life ไม่ใช่ Card of Time ดิ เออ แล้วก็เลขแปด เลขเก้า แล้วก็ราศีสิงห์ค่ะ แถมใต้สำรับเนาะ มาแทน Time of Life หน่อย เอ่อ วันศุกร์ เลขหก ใบนี้นะคะ Time of Life ก็คือ you reflect the world the world reflect you ก็คือ เอ่อ เรากระทำสิ่งใดหรือเราสะท้อนสิ่งใดให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็จะสะท้อนกลับมาหาเราอ่ะ มันเหมือนเป็นแบบ เอ่อ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะ มันเหมือนมีการสะท้อนกันเสมอ เราเจอคนแบบไหนแสดงว่าเราเป็นแบบนั้น อืม อย่างแรกเลยเราต้องหันกลับมามองตัวเองก่อนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ เออ แล้วก่อนที่เราจะแบบว่าคนอื่นหรือเราไม่ชอบในสิ่งตรงนั้นอะ สิ่งที่คนอื่นเขาเป็นอะ เราหันกลับมามองที่ตัวเรา ว่าเฮ้ยเราก็มีแบบนั้นหรือเปล่า จริงๆแล้วอะ เราเหมือนพวกเราอะเป็นพลังงานเดียวกันเนาะ อืม นิสัยหรืออะไรเงี้ย มันก็มีแบบที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ จะบอกว่ามีทั้งด้านดำและด้านขาวในตัวเราเองอะ แล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าเราแบบไม่ได้ดี ไม่ได้ขาวสะอาดเกลี้ยงเสมอไปนะคะ มันจะมีสองด้านเสมอ อืม ก็แล้วก็อีกความหมายหนึ่งเนาะเฟิร์สอาจจะหลุดหลุดโลกไปนิดหนึ่งหลุดเนาะหลุดหลุดแนวทางเขาเรียกอะไรหลุดเส้นทางไปนิดหนึ่งนะคะ อีกความหมายหนึ่งก็คือเราปลูกสิ่งใดสิ่งนั้นมันก็จะแบบ อืมนะคะ พืชพันธุ์ก็จะได้พืชพันธุ์สิ่งเหล่านั้น เหมือนเรา อุ้ยตกใจหมดเลย เรากระทำอะไรให้กับโลกใบนี้ โลกใบนี้ก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาเช็คพลังงานกัน energy ของทุกคนนะคะ ขออนุญาต ขอดูพลังงานของทุกคนหน่อย วันนี้เรามาเปิดกันที่ไพ่ไลเซียเลย เป็นไพ่ number one ของเฟิร์ส สำหรับแรกๆของเราเอง มาดูกันค่ะว่า energy ในวันนี้ของทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่านะทุกคน เสียงข้างนอกมันรบกวนไหมอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ขอให้ทุกคนทนฟังไปก่อน ขออนุญาตเช็ค energy ของทุกคนนะคะ ในช่วงนี้เป็นไงกันบ้าง ใบแรก ว้าว สวยงามมาก จะมีโชคแน่นอน หรือเพิ่งอ่ะ เนี่ย ช่วงนี้คือโชคลาภคือมาเต็ม อืม รู้สึกว่าจะมีแบบอะไรที่มันเป็นแบบโชคลาภอ่ะ เป็นความโชคดีก็ได้นะ เป็นความโชคดีหรือเป็นโชคลาภก็ได้ เออ นะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเพิ่มซิ อะไรใดๆ ใบแรกมาหนึ่งเหรียญเลย อู้ The Magician คือจริงๆแล้วอะคุณเป็นประธานบริษัท เอาไม่ใช่ คุณไม่ใช่คนธรรมดา The Magician เนี่ยเป็นไพ่ของนักเล่นแร่แปรธาตุ เป็นไพ่ของบุคคลที่แบบมีพรสวรรค์ อืม อย่างเขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นไพ่สำหรับปกติเนาะ เป็นคนที่แบบเหมือนอย่างฟ้าดินอะ อย่างรู้เหรอ เป็นผู้อย่างรู้อะ เออ ฟ้าดินเป็นนักพยากรณ์ได้ เป็นสามารถแบบ เป็นแม่หมอพ่อหมอได้อะ เอาจริงๆป่ะ เป็นคนมีเซนส์อะ อืม เนี่ย มารวมที่ The Magician แล้ว แล้วก็เป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุด อืม การใช้กฎแม้มันจะเงียบ อ่ะ ใบนี้เนาะ เป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุดยังไง ก็ต้องลงมือทำด้วย จะต้องมีการ take action ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา คืออาจจะเป็นช่วงเวลานาทีทองก็ได้ ในช่วงเนี้ย ในช่วงชีวิต ในช่วงเวลาช่วงเนี้ยของชีวิตคุณนะคะ เป็นช่วงเวลาที่แบบมีแพลนอะไร มีไอเดียอะไร จะต้องทำสิ่งนั้น อืม จะต้องลงมือทำเลย กล้า เออ เพราะเฟิร์นรู้สึกว่าตัวคุณเองอะจากประสบการณ์ที่ผ่านมา คุณผ่านมาเยอะแล้ว คุณเจออะไรมาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอะ มันอาจจะเกิดความกลัวบ้างอะไรเงี้ย แต่จงเปลี่ยนความกลัวให้เป็นความแบบตื่นเต้น ความท้าทายในชีวิตนะคะ แล้วคุณอาจจะได้แบบพบกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบประหลาดใจก็ได้ ที่มันเหนือความคาดหมายก็ได้ ผลลัพธ์มันอาจจะเกินคาด อืม ค้างอยู่ไหม โอเคค่ะ ทุกคนมาแล้ว เมื่อกี้สายเข้ารอบที่สองนะคะ รอบน่าจะไม่มีรอบที่สามแล้ว อ่ะ เรามาต่อเนาะ อันนี้เฟิร์สพูดไปหมดแล้วเนาะ เรามาเปิดต่อกัน แล้วก็สองไม้เท้านะคะ เหมือนอยู่ในช่วงของการวางแผนก็ได้ หรืออาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไร มันมีงานงานหนึ่งที่คุณรู้สึกว่ามันอยู่ตัวแล้วอะ เออ อาจจะแบบรู้สึกว่าอยากจะขยับขยาย หรือมีการวางแผนที่จะทำอะไรสักอย่าง หรือมีการวางแผนในการเดินทางก็ได้นะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางในช่วงนี้ก็ได้ อาจจะวุ่นวุ่นวุ่นหน่อยอะไรเงี้ย ต้องแบบทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่จริงๆแล้วคุณก็รู้ว่าคุณจะต้องจับจับสิ่งไหนก่อนเป็นอันดับแรกอะ เออ สมมติว่ามันมีแบบ สมมติว่ามีสอง เขาเรียกอะไร มีสองอย่างเนาะ แต่คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องแบบทำสิ่งไหนก่อนเป็นอันดับแรก มันมีการวางแผนเกิดขึ้น แล้วก็ขอวนกลับมาที่ The Magician เนาะ เฟิร์ส ไม่รู้ว่าพูดหมดยัง แต่ว่าอยากจะพูดซ้ำ ก็คือคุณเป็นคนที่แบบมีพรสวรรค์เป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบอะ อืม มีไหวพริบที่ดี เป็นนักสื่อสารที่ดี เป็นนักวางแผน เป็นนักลงทุน เป็นอะไรก็ได้ จริงๆแล้วเป็นคนที่เก่งมากๆเลยนะคะ รวมทั้งสี่ธาตุเนี่ยเป็น เป็นเขาเรียกอะไร เป็นไพ่ของการ manifest ขั้นสูงสุด ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมา ถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรเลยอะ โอกาสเนี้ยมันจะถูกรั้งท้ายไว้นะคะ แล้วก็หกเหรียญหรอ หกเหรียญมันใบนี้มันหมายถึงเรื่องของการให้และรับอย่างเท่าเทียมอะ มันเป็นการที่แบบ เหมือนคุณจะเข้าใจในเรื่องของการให้และรับอย่างเท่าเทียมมากขึ้นอะ เออ มันมีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความเท่าเทียม ความเสมอภาคมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นผู้ให้ที่แบบให้อย่างเดียวก็ได้ เออ แต่แบบไม่รู้จักการรับอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นผู้รับอย่างเดียว หรือแบบเหมือนมันไม่สมดุลกันอะ อืม แต่ครั้งเนี้ยคุณรู้สึกว่า เอ้ย คุณเข้าใจว่ามันแบบ เขาเรียกอะไรอะ คุณเข้าใจว่า เอ้ย คุณเข้าใจเรื่องของการให้และการรับแล้วนะคะ ทุกคน เฟิร์สอาจจะพูดแบบกระตุกกระตักนิดนึงนะ เพราะว่าไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันแล้ว มันก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าหรอ เฟิร์สรู้สึกว่าใบนี้น่าจะเป็นคนที่แบบมีประสบการณ์ อืม แช่มชอง เป็นคนที่มีไฟตลอดเวลา ไม่ว่าจะเคยล้มลุกคลุกคลานมาแค่ไหนอะ คุณก็สามารถจุดไฟให้กับตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา คุณไม่เคยคิดที่จะแบบ ปล่อยให้ตัวเองแบบหยุดอยู่กับที่อะ คุณยืนอะ คุณลุกขึ้นยืนสู้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าแบบจะเจอเรื่องราวต่างๆ แบบมามากมายเนาะ อืม แล้วคุณไม่กลัวด้วยนะ เป็นคนที่ไม่กลัวแบบ ไม่กลัวความเสี่ยง ไม่กลัวเหนื่อยก็ได้นะ เป็นคนที่ไม่กลัวเหนื่อย เป็นคนที่สู้พอสมควรเลย ดูจากเนี่ย อยู่ดีๆเมื่อกี้เนาะ มือหน้า ไอ้สาย สายตาของเฟิร์ส ไป ไปเตะตรงที่มือเขาจับใกล้ๆไฟอ่ะ เออ แสดงว่าแบบถึง อุ๊ย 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 ถึงแม้ว่า แบบเหมือน เหมือนแบบมันจะใกล้ ใกล้กับความแบบเขาเรียกอะไร ไฟมันคือแบบเหมือนความร้อนใช่ไหม มันเหมือนความ ความอันตรายอะไรเงี้ย อืม คุณก็ไม่กลัวนะคะ ว้าว หนึ่งถ้วย หนึ่งเหรียญ หุยสวยมากทุกคน จะบอกเลยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้คือโชคดีล้วนๆนะคะ มีเรื่องราวที่ทำให้ใจฟูแน่นอน Energy ในช่วงนี้ก็คือมีความสุขดีนะ อืม เฟิร์นไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้เหตุการณ์คุณเจออะไรมาบ้าง แต่ว่าณวันนี้คุณมีความสุขได้แล้ว หรือคุณอาจจะแบบเข้าใจแล้วจริงๆแล้วความสุขมันไม่ได้ต้องอะไรมากมายเลยอะ มันอยู่รอบข้างเรา คนรอบข้าง support ต่างๆนานา แบบแล้วอะไรอะ เขาเรียกอะไร เหมือน เหมือนมองเห็นความสุขรอบตัวได้อะ เออ ถึงแม้จะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอะ อย่างเช่น มีข้าวกิน การได้เจอเพื่อน การได้เจอครอบครัว การแบบมีกำลังใจรอบข้างอะไรเงี้ย มันก็เป็นความสุขที่แบบมากมายแล้วอะเนาะ นะคะ ประมาณนี้ หรืออาจจะมีข่าวดีก็ได้นะ ไม่รู้นะ ใคร ใคร ช่วงนี้ใครมีข่าวดีก็ลองมาเม้นต์กันนะคะ แล้วก็ Nine of Pentacles โอ้ ตัวตนคุณเนาะ น่าจะอยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน <coughs> หิวน้ำจุง อยู่ในช่วงของการขับเคลื่อน แต่ไม่ได้แบบเร่งรีบแล้วอะ มันจะไปช้าๆแต่มั่นคง ช้าแต่ชัวร์ ช้าแต่มั่นคงจริงไรจริง เออ นะคะ ดูคนคนนี้นะ เฟิร์นมองว่าคนคนนี้เขามีความจริงใจ มีความค่อนข้างที่ติดดินนะ เอาจริงๆอะ มีความติดดินเล็กน้อยละกัน เอาไปทางเล็กน้อย แต่เป็นคนที่แบบหาเงินเก่ง เออ แล้วก็รู้จักแบบวิธีการหาเงิน จริงๆเนี่ยเหมือนแบบเงินจะวิ่งตามเขานะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบวิ่งไปหาเงินอะ เหมือนเงินจะมาเองอะ เขาจะเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่จริงใจนะคะ ติดดินยังไงรู้ไหม ก็เนี่ยเห็นไหมว่าเขาถอดรองเท้าน่ะเดินอะ เออ เขาอยู่ง่ายอะ ฟิล ฟิลแบบคุณเป็นคนที่แบบอยู่ง่าย อืม อยู่ง่ายสบายๆ ไม่ได้เป็นคนยากอะไรมากเลยนะ ถ้าสมมติจะไปเข้าป่า ไปเข้าป่าไปนู่นนี่นั่นที่มันแบบไม่มีน้ำไม่มีอะไรใช้ คุณก็แบบสามารถปรับตัวได้ละกัน อืม อันนี้เฟิร์สก็พูดมั่วไปนะทุกคน <laughs> โอเค อ่ะ อันนี้ก็จะออกมาในแนวแบบนักธุรกิจนะ เออ เริ่มต้นมาได้สักพักแล้ว เป็นนักลงทุนนักธุรกิจได้ ทำอาชีพเขาเรียกอะไร เอ่อ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าไพ่ออกมาในแนวนี้ อืม แล้วก็โอ้ มาจริง The Tower ไม่รู้ว่าเป็นไพ่อดีตหรือว่าปัจจุบันหรือว่าอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เพราะการเปลี่ยนแปลงมันคือสัจธรรม มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้ว การเปลี่ยนแปลงเป็นสัจธรรมเนาะ มันไม่มีอะไรแน่นอนเลยบนโลกใบนี้ เราไม่สามารถยึดติดอะไรได้เลย ยิ่งยึดมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทุกข์มากเท่านั้นนะคะ The Tower เนี่ยมาใหม่ The Tower เนี่ยมักจะสร้างความกลัวให้กับเราทุกๆคน ทุกๆคนที่เป็นมนุษย์นะคะ มักจะกระตุ้นความกลัวเพราะอะไร เพราะมันคือการเปลี่ยนแปลงไง เราก็ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนแปลงหรอก บางคนก็กลัวการเปลี่ยนแปลงเนาะ เวลาที่การเปลี่ยนแปลงมาถึงอย่างเช่นแบบ เฮ้ย อยู่ดีๆแบบ เอ้ย น้ำท่วมอย่างเงี้ย จะต้องย้ายบ้าน หรือว่านู่นนี่นั่นแบบจะต้องโดน โดนยึดหรืออะไรต่างๆนานาไปว่าไปนะคะ เนี่ยแหละ อืม เลยทำกระตุ้นความกลัว แต่จริงๆแล้วมันก็เป็น ธรรมชาติที่มันจะต้องเกิดขึ้นอะเพราะโลกเราหรือว่าตัวเราเนี่ยร่างกายเรามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอืมข้างในเนี่ยมันมีการขยับเขยื้อนมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตลอดเวลาทุกคนเก็ตไหมเฟิร์สคิดว่าหลายๆคนเนาะน่าจะมีการแบบเหมือนปฏิบัติธรรมหรือศึกษาเรื่องธรรมะน่าจะเคยได้ยินคำนี้อยู่แน่นอนเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอารมณ์ก็ตามความรู้สึกก็ตามมันไหลเข้ามาปุ๊บมันเกิดขึ้นความโกรธเกิดขึ้นใช่ไหมตั้งอยู่สักพักมันก็ดับไปถ้าเราไม่ไปไหลกับอารมณ์นั้นๆน่ะเออเรามองเห็นอารมณ์นั้นๆน่ะอย่างเช่นแบบเมื่อก่อนนะอ่ะเฟิร์สขอยกตัวอย่างให้มันเห็นภาพชัดเจนคือ เมื่อก่อนเฟิร์สเป็นคนที่ขี้หงุดหงิดเออขี้โมโหนู่นนี่นั่นอารมณ์เสียแบบเอออารมณ์ร้อนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เราเริ่มมาฝึกจิตอืมเราเริ่มมาแบบเหมือนฝึกจิตฝึกดูอารมณ์ต่างๆของเราเองอ่ะอืมฝึกดูตัวเราเองอย่างเดียวไม่ว่าใครจะแบบมาอะไรใส่เราก็ตามอ่ะเราดูแค่ตัวเราอ่ะเออเคยได้ยินคำว่าจบที่เราเบาที่สุดไหมเฟิร์สใช้กับการนี้เลยก็คือเวลาที่แบบมีใครมาชงมาเช่งอะไรก็ตามหรือมาด่าหรือมาว่าหรืออะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เฟิร์สเกิดอารมณ์อ่ะเฟิร์สกลับมาดูที่ตัวเองอืมดูอารมณ์โอ้ยบางทีมันก็ปี๊ดขึ้นมาเนาะอยากจะเถียงกลับไปแต่พอเราเห็นปุ๊บพอเราเห็นเรามองอารมณ์เราสักพักอ้อเรารู้แล้วนี่มันคือความโกรธมันคือความไม่พอใจสักพักหนึ่งมันก็ดับไปเนี่ยแหละมันก็จะไปเขาเลยไปล้อกันกับการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ไหนๆในชีวิตนะคะ อืมอันนี้ก็อธิบายเยอะเลยเผื่อแบบมีใครใหม่ๆเข้ามาฟังเนาะเออ อ่ะต่อต่อโว้ห้าเหรียญโอเคพอเข้าใจนะเฟิร์สมองว่าอ่ะถ้าเกิดห้าเหรียญตรงกับหกเหรียญแบบเนี้ยแสดงว่าน่าจะเคยแบบก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินมาอืมอาจจะโดนแบบอะไรก็ตามที่มันทำให้ติดขัดอ่ะเออมันติดขัดในเรื่องของการเงินอ่ะเกิดขึ้นบางคนล้มละลายบางคนโดนโกงก็มีบางคนแบบทำเองอ่ะทำตัวเองอะไรเงี้ยแบบ คือเฟิร์สจะไม่อยากให้แบบไปโทษตัวเองนะว่าเอ้ยเรามันทำเองมันจริงๆมันคือเหมือนเราแค่มาหาประสบการณ์สุดท้ายแล้วมันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะคะแล้วก็หกเหรียญเนี้ยเฟิร์สมองว่า คุณ มันจะได้รับการช่วยเหลือนะไม่ว่าด้านใดด้านหนึ่งอะเออมันจะมีการช่วยเหลือมันจะมีการเหมือนแบบ support อะอืมนะคะจากสิ่งตรงเนี้ยหรือเนี่ยแหละคุณจะปลดล็อกได้ด้วยสติปัญญาของคุณเฟิร์สเปรียบเทียบกับกุญแจนะกุญแจนี้เนาะถ้าเรามัวแต่แบบไปจมกับความเศร้า กับความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นหรือมัวแต่เครียดหรือมัวแต่เสียใจอ่ะมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะแต่เมื่อไหร่ที่แบบมันเราปิ้งขึ้นมาเงี้ยเราจะหยิบกุญแจเนี่ยมาไขประตูเนี่ยแหละมันจะเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิตเปิดประตูบานใหม่ให้กับชีวิตนะคะเริ่มต้นใหม่เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิดใหม่จากที่เราแบบเฮ้ยเราเป็นผู้กระทำว่ะเอ้ยเฮ้ยเราเป็นผู้ถูกกระทำว่ะแบบทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ด้วยทำไมชีวิตเราต้องเจอแบบนั้นแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยเปลี่ยนมาเป็นแบบเราเป็นผู้เขาเรียกอะไรอะ เราเป็นผู้ควบคุมเหรอจะบอกว่าเราเป็นผู้ควบคุมไม่ใช่ดิ เราจะไม่ใช่ผู้ถูกกระทำอะทุกคน เฟิร์สต้องไปเอาน้ำแล้วแหละ รู้สึกว่าคอแห้งแล้ว เดินไปเอาแบบไม่หยุด stop ด้วยนะทุกคน ขออภัยด้วยนะคะ อื้อหือ ไม่ได้พูดนาน อ่ะ ใบสุดท้ายค่ะ เจ็ดเหรียญ อ่า ตอนนี้เหมือนแบบ ถ้านี้เป็นพลังงานคุณจริงๆอ่ะ เหมือนแบบตอนนี้คุณมองทะลุแล้วอ่ะ มันเป็น มันเป็นฟีลที่แบบ เหมือนคุณมองทะลุ มองเห็นช่องทางในการเรื่องเงินละกัน เฟิร์สจะตีไปในเรื่องของการเงิน คุณแบบเหมือนกันเป็นผู้สร้างอ่ะ เออ เรียกว่าเป็นผู้สร้างดีกว่า มองทะลุอ่ะ แบบแม้ว่าเนี่ยมีดินปกคลุมอยู่ คุณรู้ว่าคุณสร้างอะไร แล้วมันจะงอกเงยอะไรยังไง คุณรู้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไงอ่ะ เหมือนแบบคุณเริ่มมั่นใจมากขึ้นแล้วอ่ะ จากประสบการณ์ที่ผ่านมาด้วยนะ ที่คุณเจอเรื่องราวต่างๆมา เนี่ยแหละนะคะ มันจะเป็นการเริ่มต้น แล้วก็เหมือนไพ่อ่ะ ก็เอ่อ จะส่งพลังงานบอกว่า ให้คุณไปเรื่อยๆ อืม ช้าแต่มั่นคง เหมือนคนคนเนี้ยนะคะ ไม่ต้องรีบ ให้ฐานมันมั่นคงดีกว่า ให้ฐานมันแข็งแรง ถ้าเราแบบดิ้นรนจนเกินไป พยายามมากจนเกินไปอ่ะ มัน มัน มันไม่โอเคนะ เอาจริงๆอ่ะ การขยันเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าถ้าเกิดว่า เฮ้ย เราแบบรีบเร่งจนเกินไป มีความทะเยอทะยานแบบเขาเรียกอะไร ทะยานอยากจนมากเกินไปอ่ะ มันจะกลายเป็นแบบ ยิ่ง เขาเรียกอะไร ยิ่งวิ่งตามสิ่งนั้นยิ่งวิ่งหนีอ่ะ เก็ตไหมนะคะ ไม่รู้ว่าจะเข้าใจกันไหมเนาะ โอเค ใต้สำรับนะคะ Nine of Wands เอาจริงๆก็ จริงๆก็ไม่ต้องเปิดใต้สำรับหรอก แต่เปิดมาแล้วก็ อ่า เป็นไพ่บุคคลเนาะ เอาจริงๆ เฟิร์สมองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยู่นิ่งอะ แต่ว่าเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะ ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกมีความสุขไปด้วย อืม จะเป็นคนที่แบบไม่ชอบอยู่เฉยออกไปแนวแนว hyper ก็ได้นะ เออ เป็นคนมีความคึกคัก มีความสุข ชอบเสียงเพลง ชอบดนตรีอะไรต่างๆ เป็นแบบ artist ก็ได้ เป็นแบบศิลปินก็ได้นะคะ อืม ประมาณนี้นะคะ พลังงาน และเรามาดูกันว่าโชคดีอะไรที่กำลังจะเข้ามา จริงๆอ่ะ อ่านไปหมดแล้วแหละ แต่ว่าอยากจะเปิดเพิ่มนะคะทุกคน อยากจะเปิดเพิ่มให้ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ น้องมังกรแล้วกันเนาะ ห้าใบจบ เมื่อกี้จริงๆอ่ะ พลังงานคุณดีมากนะคะ รักษา energy ดีๆแบบนี้ไว้ รักษา energy ของความสุขไว้ เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์เศร้า เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์เครียด เมื่อไหร่ที่มีอารมณ์อะไรเข้ามา ให้มองเห็นมัน เนี่ย ฝึกไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ มันเหมือนเป็นการฝึกจิตเราด้วย เราจะรู้เท่าทันอารมณ์เรามากขึ้น รู้เท่าทันสิ่งต่างๆมากขึ้น แล้วเราจะไม่ไหลตามเวลาที่มีเรื่องอะไรเข้ามาหนักๆอ่ะ อืม นะคะ ใบแรก Nine of Pentacles อ่ะไพ่ตัวตนเปิดมาเลย ใบที่สอง Ten of Cups ทุกคน อ่ะ เปิดเรียงกันไปเลย The Emperor อืม King of Pentacles โว้โว้โว้มีการอัปเกรดนะคะ แล้วก็ห้าไม้เท้า อ่ะ แถมใต้สำรับขอสับหน่อยทีนึง The Chariot โว้ ชีวิตของคุณจะมีการก้าวกระโดดมากๆ อืม บอกเลยนะคะ ชีวิตของคุณจะมีการก้าวกระโดดมากๆ แล้วก็จากที่คุณเป็น Nine of Pentacles เนี่ย จงทำแบบนี้ต่อไป ทำอะไรอยู่แล้วที่มันดีอยู่แล้ว ทำต่อไปเรื่อยๆ เป็นประจำ มีวินัยหรืออะไรก็ตามเนาะ เนี่ย มันจะแปลเปลี่ยนไปเป็น King of Pentacles แล้ว The Emperor เนี่ย มันหมายถึงการที่แบบคุณจัดการชีวิตของตนเองได้เป็นอย่างดี อืม ไม่เดือดร้อนคนอื่น เคลียร์ทุกสิ่ง everything จริงกับเบลได้เป็นอย่างดี แล้วก็หนึ่งในความโชคดีนั้นก็จะมาพร้อมกับความวุ่นวายเล็กน้อย เออ อาจจะมีนะ อาจจะมีความวุ่นวายเล็กน้อย แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าสนุกกับมันก็ได้ คุณอาจจะชอบความวุ่นวายไปเลยก็ได้ จากที่แบบเงียบๆนิ่งๆมานานสถานการณ์เนาะ เออ มันอาจจะมีอะไรเข้ามาให้คุณแบบรู้สึกแบบปั่นป่วนอะไรเงี้ย คงไม่ใช่ไปในทาง ไม่ใช่ทิศทางที่ไม่ดีอะ เฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะเป็นทิศทางที่แบบคุณสนุกกับมัน ตื่นเต้นกับมันก็ได้ แล้วก็อ่ะกลับมาที่สิบถ้วยเนาะ ก็คือความสุขแบบเต็มเปี่ยมแบบ fulfill สิบถ้วยนี่คือที่สุดของความสุขแล้วนะคะ แน่นอนคุณจะมีความสุข คุณอาจจะไม่ได้ไปมุ่งในเรื่องของเงินแบบมากมายแล้วอะ คุณรู้แล้วว่า เอ้ย เดี๋ยวมันก็มาเงินจริงๆอะ ถ้าเรายิ่งไปกดดันนะ เราไปกดดัน เราไปกังวลว่าเงินนั้นจะมาเมื่อไหร่ เราจะได้เมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันเป็นการที่เราไปแบบจิตเราอะ มันไปเขาเรียกอะไร จิต มันมีจิตที่ จิตโลภอะ จิตของความโลภอะ นั่นแหละ อืม มันจะเหมือนเรา เราได้สิ่งนั้นมาไม่แบบไม่บริสุทธิ์อะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ทำไปแล้วก็ทำด้วยความแบบใจสบายอะ เออ ทำด้วยความแบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำด้วยความแบบเบาใจอะ เออ ไม่ไปแบบไปเข่งไปเมื่อไหร่จะได้วะ เหมือนไม่ ไม่ต้องไปรอผลลัพธ์อะ เราทำไปเลย แล้วเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดีแน่นอนนะคะ โอเค แล้วก็ขอให้รู้ไว้ว่าความโชคดีนะ หนึ่งเลยอาจจะมาจากเรื่องของการเดินทางก็ได้ หรืออีกในความหมายหนึ่งก็คือเรื่องของชีวิตของคุณนะ มันมีความก้าวกระโดดในทุกๆด้านในทุกๆมิตินะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ ตอนนี้กี่นาทีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายนะคะด้วย ไพ่ ไม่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 ปิดท้ายนะ เอาข้อความก่อน มาดูกันว่า Angel Angel ของทุกๆคนอะหรือแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ประจำตัวอะไรเงี้ย อยากจะส่งข้อความบอกอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปบ้าง อาจจะตรงบางข้อความหรืออาจจะไม่ตรงก็ได้นะคะ เพราะอันนี้เป็นพลังงานรวม เจ็ดเจ็ดเจ็ด มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง เออ สองสองสามสาม เธอโชคดีมากๆเลยนะ แปดแปดแปด สำเร็จเร็วได้ ทำไมต้องสำเร็จช้า แปดศูนย์แปดศูนย์ จงเรียกสติกลับคืนมา หนึ่งสองสามสี่ ถึงเวลาปล่อยวางเรื่องนี้ อ่ะ เรื่องไหนก็ตามที่แบบว่าเราไม่สามารถควบคุมได้อะ วางมัน อย่าไปยึด อย่าไปถือมันไว้ ยิ่งถือยิ่งหนัก ถ้าวางได้เร็วใจเราก็เบาเร็วนะคะ สองศูนย์สองศูนย์ ต้องลองเสี่ยงดูนะ สามแปด จงเชื่อมั่นในตัวเอง อ่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆ คนที่เราควรที่จะเชื่อมั่นที่สุด คนที่เราควรจะศรัทธาที่สุดคือตัวเราเอง อืม บางคนแบบอาจจะแบบไปแบบเขาเรียกอะไร มีเขาเรียกอะไร ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม ก็ลองแบบหนึ่งเลยเราต้องเชื่อมั่นตัวเองก่อน เราต้องศรัทธาในตัวเองมากๆก่อนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามอะ คอยปกปักรักษาเราอยู่แล้ว หนึ่งสามสามหนึ่ง อย่าเสียเวลากับเรื่องนี้อีกเลย สองสองเก้าเก้า อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น ใช่ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน เราจะไม่ตัดสินใครนะคะ หนึ่งหนึ่งสามสาม เป็นความคิดที่ดีเลย โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเฟิร์สขอส่งท้ายทุกคนด้วยไพ่ Oracle นะคะ ปิดท้ายกัน มาดูว่าไพ่ Oracle อยากจะบอกอะไรกับทุกคนบ้าง โอ้ย แชทเด้งไม่หยุดเลยทุกคน ขอสามใบให้กับทุกคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะ take stock of your achievement achievement อะไรสักอย่าง แล้วก็ create silence relax relax โอ้ โอเค ใต้สำรับหน่อย speak your truth โอเค ไม่ต้องใต้สำรับหรอก อ่า take stock of of your achievement หรอ ควรจะต้องหาหนังสือทุกคนแป๊บนึงนะคะแปลว่าประมาณว่าแบบเหมือนคุณได้ผ่านอะไรมามากมายนะ อืม เหมือนคุณแบบผ่านมามากมายเลย จงเอาตรงนั้นน่ะเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ อย่าไปมองว่าแบบเฮ้ยเราทำพลาดอะไรเงี้ย เรามาบนโลกใบนี้เพื่อมาเรียนรู้ เพื่อมาหาประสบการณ์ เพื่อมาพัฒนาจิตวิญญาณของเรา ให้แบบ เอ่อ ยกระดับจิตให้มันสูงขึ้นอะไรเงี้ย ถ้าเราไปจมปักกับอะไรที่เป็นอดีตนานๆนะคะ แบบเหมือนจงลุกขึ้นมา แล้วก็เหมือนเอาประสบการณ์ตรงนั้นน่ะมาใช้ให้เป็นประโยชน์ อ่ะสอง ต่อไป create silence ใบนี้นะคะ ก็คือนั่งนิ่งและฟังความเงียบวางสิ่งรบกวน เหมือนแบบลดสิ่งรบกวนทั้งหมดแม้กระทั่งโทรศัพท์เราอะไรเงี้ย อาจจะต้องมีเวลาที่เราจะต้องอยู่กับตัวเอง หรืออยู่กับธรรมชาติก็ได้ แบบไปสวนสาธารณะเงี้ย หรือไปแบบ ไปธรรมชาติอะไรเงี้ย ไป grounding แบบถอดรองเท้าเนาะ แล้วก็ยืนเท้าเปล่าบนพื้นดินอยู่กับความสงบตัดแบบ social detox อะไรเงี้ย สักหนึ่งชั่วโมงหรือครึ่งชั่วโมงต่อวันก็ได้นะคะ เราอาจจะได้คำตอบกับบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อะไรที่เราครุ่นคิดอยู่ อะไรที่เราสงสัยอยู่ เราจะได้คำตอบตรงนั้นนะคะ แล้วก็สุดท้าย relax การพักผ่อนนั่นเอง การพักผ่อนนั้น อาเฟิร์สขออิงไปเรื่องของการนอนเลย การนอนสำคัญมากนะคะ อย่าแบบเหมือนทำร้ายตัวเองด้วยการนอนน้อย หรือบางคนแบบไม่นอนเลยอะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็จะทำให้เสียสุขภาพด้วย จะทำให้แบบเหมือนเราแบบ เขาเรียกอะไรอะ เออ เสียสุขภาพไวขึ้นน่ะ อืม นะคะ อาจจะป่วยแบบป่วยง่ายขึ้นเนี่ย การนอนเนี่ยสำคัญมาก อย่างน้อยก็แปดชั่วโมงเนาะ เจ็ดถึงแปดชั่วโมง หรือหกก็ได้อะ อย่างน้อยอะ บาง เพราะว่าบางคนเนาะ เหมือนหรือว่าวัยรุ่นอะไรเงี้ย เหมือนแบบเฟิร์ส เฟิร์สเห็นเนาะ น้องๆ หรือแบบคนรอบข้างเนี้ย ชอบแบบไม่นอนกัน อืม เป็น feel แบบวัยรุ่น เพราะเมื่อก่อนเฟิร์สก็เป็นคนที่แบบนอนน้อย บางทีก็ไม่นอนเลยไปเที่ยวอะไรเงี้ยใช่ไหม แล้วเหมือนพอเริ่มโตขึ้นก็รู้สึกว่า เฮ้ย การนอนเนี่ยมันสำคัญมากนะ แต่ก็มีนอนดึกบ้าง เป็นธรรมดาค่ะทุกคน อืม แต่ว่า อ่ะ กลับมาที่ relax อืม ก็คือเหมือนไพ่เป็นห่วงสุขภาพแหละ ก็เลยบอกนะคะ หาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไปนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย